ผมมีนตาไส้รวนครับป่วยเป็นเส้นเลือดสมองตีบ
อืม
เมื่อเดือน พฤศจิกา และรักรักษาตัวอยู่เดือนหนึ่ง แล้วก็มาเจอผลิตภัณฑ์ โอ ไอ ซี
เอโดซี
เอ เดล ซี
<laughs> โอเค นะ
เอ่อมกราเดือนหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ทีแรกเดินเดินไม่ได้เลย
ครับ
พอได้ยานี้ไป ผมเดินได้หนึ่งเดือน แล้วก็ขับรถเก่งได้
อืม
ต่อมาก็ขี่จักรยานได้ตอนนี้ครับ
โอ้โห
เดือนหน้าไปทำงานแล้วครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนี่นะต้องบอกอย่างนี้เลยนะ
ตอนนี้ช่วยเหลือตัวเองได้ครับครับครับ
กำลังกลับเนาะ
ครับผม
โอเคนะพินทาก็ กำลังกลับนะครับวันนี้ ต้องบอกเลยว่า
มาด้วยตัวเองครับมาด้วยใจครับ
มาได้ใจนะ
มาด้วยใจครับ
เออ
ไม่ได้หน้ามาหรืออะไรด้วยไม่ได้เลยครับ
อืม นี่คือผู้ป่วยอัมพฤกษ์นะจากนอนติดเตียงนะครับ
เรื่องจริงนะ
เรื่องจริงนะ นี่ ระวังนะ โอ้โห เดินนี่คล่องเลยนะ จากนอนติดเตียง
มันเริ่มดีแล้วครับเริ่มดีแล้ว
นะครับขับรถเองได้แล้ว ครับโอ้
สี่เดือนแล้วครับ
กลับมาแล้วนะ
ต้องต้องนะ
โอ้
ขับรถแบบวัยรุ่นแล้วนะคะพี่ตามไปแล้ว